อันนี้ได้ยินเนาะชัดเจน
อันนี้ได้ยิน
โอเคได้ยินนะ ก็
เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะ
ใช่รอคนเข้ามาก่อนตอนนี้ก็เราพาทีมอีจันมาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแช่น้ำนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมคือเป็นไวรัลที่ดังมาก อันนึงเลย บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ทีมอีจันก็จะอยู่ในสภาพนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมที่นี่ถึงคนเยอะแล้วก็ทำไมคนถึงเลือกที่จะมาทานที่นี่ ใช่เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ปุ้ยนะคะพี่ปุ้ยเป็นลูกของเจ้าของป้าจิตนะคะป้าจิตแกอายุเยอะแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ปุ้ยกันนะคะ โอเค ก็ประมาณ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ประมาณหน้าแข้ง เรา
ลมดีนะ
ลมดีด้วยใช่แล้วคือบรรยากาศดีด้วยลมเย็นเพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะคะอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีน นี่เลย นอกจากน้ำเรายังมีปลาด้วยนะ <laughs> บางคนไม่รู้ว่ามีปลาด้วย โอเคก็ประมาณนี้ค่ะแต่ว่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศจริงๆคนก็จะเยอะกว่านี้แต่ว่าด้วยความที่อาจจะช่วงเช้าด้วยอาจจะ เขาเรียกว่ากำลังเปิดร้านด้วยคนมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ปุ้ยก่อน เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ปุ้ยก่อนว่าพี่ปุ้ยเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเค
อยู่วัดขิงมากพี่เข้านครชัยศรีมาเลยค่ะ
พี่ปุ้ยจ๋า ขอถามนิดนึงไลฟ์สดอยู่จ้ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าของร้านของเราค่ะถามพี่ปุ้ยสักนิดนึงว่า ลูกค้าเยอะแบบนี้เนี่ยเป็นอันนี้อยู่แล้วไหมแบบเรารู้สึกไงบ้าง
โอ้รู้สึกดีใจมากเลยลูกค้าเยอะมากเลยไม่นึกว่าลูกค้าจะเยอะขนาดนี้แบบว่าร้านแตกเลยมาสองข้างฝั่งนี้โอ้โหเยอะมาก
เยอะมาก
ใช่กระแสดีมากเลย
ค่ะ
แล้วก็แต่ละเพจแต่ละนี้จะมาถ่ายกันรีวิวกันเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วทีนี้เขาเรียกว่าเหมือนเราเจอน้ำท่วมเนาะเราคิดยังไงกับการแบบว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ของร้านเรา
ก็ทีแรกอะไม่ขายของนะกะว่าน้ำท่วมใครจะมากินเราเนาะ อ่ะพอดีดันมีปลาขึ้นมามีน้องปลานี่ได้น้องปลาเป็นคนช่วยด้วยบางทีลูกค้าจะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเราคือจะมาสปาเท้าด้วยมาสปาเท้าในตัวเลย ไม่มีที่ไหนที่มีปลาแบบนี้นะมีที่เราที่แรก
ค่ะ
ใช่ไหมที่แรกเลยเนาะแล้วมีปลาเยอะมากเลยใช่และบรรยากาศดีด้วยอยู่ติดริมแม่น้ำ
ใช่ <laughs> อืม อืม
ใช่
ค่ะ แล้วลูกค้าเยอะแบบปกติเยอะกว่านี้ไหมคะ
ปกติจะลูกค้า
ตอนที่ยังไม่มีน้ำท่วม
ก็พอมีลูกค้าแต่ยิ่งมีน้ำท่วมขึ้นมามีปลานี่ลูกค้าเยอะมากเลยแน่นร้านแบบว่า โอ้โหแบบต้องจองบัตรคิวค่ะมีบัตรคิวค่ะแจกบัตรคิวเลยใช่ใช่มีบัตรคิวเลยใช่ใช่
มีบัตรคิวด้วย บัตรคิวเยอะสุด
100 กว่าเลยค่ะ
100 กว่าร่วม 200
100 กว่า
100 กว่า
ร่วม
ว้
เลย 200
200
าว
เลยค่ะ คนเยอะมาก
คนเยอะมากเลยเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าไม่ขาดสายเอางี้ดีกว่านะคะ
มาซ้ายขวาเลยลูกค้า
เดี๋ยว ซ้ายขวา
เลยมาร้านแตกเลย
แต่ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านดังร้านหนึ่งของจังหวัดนครปฐมเลยนะ ใครที่มานครปฐมก็ต้องมาร้านนี้
ใช่ใช่ใช่ถ้ามาไม่กินกระติกก๋วยเตี๋ยวนี่มันถึงบางพระนะจ๊ะ
ใช่ไหมใช่ไหม โอเคค่ะเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยทำก๋วยเตี๋ยวต่อนะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศต่อก็คือบรรยากาศโดยรวมเนี่ยก็จะมี
ค่ะขอบคุณค่ะ
บรรยากาศตอนนี้ก็จะมีอย่างที่บอกค่ะน้ำเย็นบรรยากาศดี แม่ค้าน่ารักนะคะ แต่ว่าสิ่งที่บางคนอาจจะสงสัยเนาะว่าเรื่องของความปลอดภัยไหมเรื่องของความสะอาดไหมจะบอกว่าที่นี่เขาก็บางคนเขามาทานเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะเขาก็คิดว่ามันเป็นกระแสไวรัลนะคะก็เลยมาทานกันเนาะใช่บรรยากาศก็ตามนี้เลยโดยเมนูที่นี่ก็ถือว่าอร่อยนะถือว่าอร่อยเดี๋ยวเราอะจะมีการคุยกับพี่ปุ้ยเพิ่มเติมด้วยนะคะ นี่ก็จะมีนี่ด้วย นอกจากมีอาหารปลานอกจากมีอาหารคน <laughs> ยังมีอาหารปลาด้วยนะคะมีอาหารปลาด้วยก็สามารถเลี้ยงปลาได้ด้วยกินไปด้วยแล้วเลี้ยงปลาได้ด้วยนะคะบรรยากาศโดยรวมก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไปถามลูกค้ากันเราไปถามคนที่มาทานสักนิดนึงว่าเขาเป็นยังไงบ้างโอเค
ร้อนๆกับเกี๊ยวทอด นั่งก่อนจ้าด้านในว่างค่ะ เรียกลูกค้าอุ้ยเรียกลูกค้า VIP ให้เราหน่อย
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะจากเพจอีจันนะคะ ถามขอสัมภาษณ์สักนิดนึงได้ไหมคะ ถามหน่อยค่ะว่าเรามาทานที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วไหมเอ่ย
ขี่มาจากองค์พระเลยพี่
โอ้
เห็นคลิปปุ๊บมาเลยครับ
แปลว่าเป็นคนที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ครับ คนตัวเมืองนครปฐมครับ
มากินนานแล้ว
กินนานแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราเคยมากินในสถานการณ์แบบนี้ไหมคะหรือว่าเรามาครั้งแรก
อ๋อสถานการณ์แบบเนี้ยครั้งแรกแต่ปกติมากินตอนที่น้ำยังไม่ขึ้น
อ๋อน้ำยังไม่ขึ้น แล้วเรื่องอาหารเป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยพี่แซ่บแซ่บครับ
อร่อยนะ แซ่บเลย
แซ่บหลาย
ถ้าแล้วบรรยากาศอย่างเงี้ยคิดว่าการที่มีน้ำท่วมมีอะไรเงี้ยมันเป็นอุปสรรคต่อการกินของเราไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่นะพี่ ถ้าเราไม่ได้ให้อาหารปลาจนชุม
สนุก
ไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีแน่นอนเนาะ
น้ำไม่มากระเด็นเข้าก๋วยเตี๋ยวแน่นอนครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเคก็ประมาณนี้เนาะก็อย่างที่บอกคือลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาเพราะว่าไวรัลเนาะ ใช่ นี่เดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศการทำก๋วยเตี๋ยวสักนิดนึงดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ การทำก๋วยเตี๋ยวก็อย่างที่บอกคือก็จะมีการยกสูงเนาะเรื่องของความสะอาดเนี่ยก็ถือว่าระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ใช่ ลูกเพจคนไหนที่เคยมาทานที่นี่นะคะก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะบรรยากาศหรือว่าเรื่องของอาหารนะคะหรือว่าเรื่องของความแปลกใหม่เนาะ จนแบบมันดังจนกลายเป็นกระแสภายในช่วงข้ามคืนเลยแบบนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอ ดูแชทลูกเพจสักนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ไอทีขอข้าวเปล่าถุงหนึ่งโทษที
สักครู่นะสักครู่นะ ตอนนี้ก็เนี่ยแหละพี่ปุ้ยก็กำลังทำ นี่เลยน่าทานแบบนี้เลย อยากไปใช่ไหมมีลูกเพจบอกว่าอยากไปนะคะอยากไปบรรยากาศแถวบางพลัดแถวบ้านเลยใช่แล้วใครที่มาจากจังหวัดอื่นนะคะก็สามารถเดินทางมาได้ที่นี่เดินทางง่ายค่ะแล้วก็มีที่จอดรถเยอะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นไวรัลอย่างที่พี่ปุ้ยบอกก็คือเดี๋ยวน้ำลดเดี๋ยวน้ำขึ้นนะคะถ้ามาช่วงน้ำเยอะหน่อยก็เป็นบรรยากาศแบบที่เห็นตามวิดีโอนั่นแหละนะคะแต่ว่าถ้าน้ำลดหน่อยก็อาจ จะไม่ค่อยมีให้เห็นเนาะเนี่ยอย่างน้องปลาอย่างอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีให้เห็นนะคะ จะตามไปกินครับ <laughs> ร้านอยู่ที่วัดบางพระค่ะปักหมุดมาได้ที่วัดบางพระนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะบอกว่าอยู่ใต้สะพานนะคะมีที่เดียวเลยนะคะ น้ำเริ่มลดบ้างหรือยังตอนนี้ก็เริ่มลดจากที่มานะคะนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะตอนมาเนี่ยครึ่งแข้งตอนนี้ก็ประมาณตะตุ่มแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต้องให้ช่างภาพชิมนะคะแล้วก็ให้นักข่าวชิมว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกนะคะเราก็จะพาลูกเพจเนี่ยมาเจอประสบการณ์ใหม่พร้อมกับเรานะคะ เชิญค่ะพี่เชิญค่ะ อยู่แถววัดบางพระจังหวัดนครปฐมค่ะ ค่ะอยู่แถววัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะ ปลาเยอะมากต้องบอกงี้ปลาเยอะมากเยอะมากๆดูค่ะ ปลาเยอะมากเลยนะคะ เยอะจริงอันนี้เยอะจริง <laughs> เนี่ยเหมือนตอนนี้ก็มีคนเข้าทยอยเขาเริ่มทยอยกันเข้ามาชิมแล้วนะคะบรรยากาศก็เข้ามาเรื่อยๆไม่ได้ห่างหายไปหรือว่าแบบ ไม่ได้มีเขาเรียกว่าไงนะ ไม่ได้มีการขาดหายของลูกค้าเลยมีเข้ามาตลอดนะคะมีเข้ามาตลอดเนาะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อีกสักหนึ่งลูกค้าดีกว่าที่เขาทานเสร็จแล้วนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างโอเค เอาท่านไหนดี แป๊บนึงนะท่านไหนดีหาก่อน สักครู่นะคะ อ้าว เริ่มแล้วนะคะปลาเริ่มตีกันแล้วนะคะ ว้าวปลาเริ่มตีกันแล้วค่ะ <laughs> นี่ท่านทีดีกว่าสวัสดีค่ะจากเพจอีจันค่ะรู้จักเพจอีจันอยู่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> ขอรบกวนเวลากินนิดนึงค่ะถามก่อนเลยว่าเคยมาร้านนี้นานเคยมาร้านนี้บ้างแล้วหรือยังคะหรือว่าครั้งแรก
เคยมานานแล้วครับ
เคยมานานแล้ว
เคยมาตั้งแต่น้ำไม่ท่วมก็เคยมา
อ๋อ เป็นคนนครปฐมอยู่แล้วไหมคะ
อยู่ไทรน้อยครับ
อ๋ออยู่ไทรน้อยเหมือนกัน
อยู่ใกล้ๆไม่ไกลครับ
อ๋อ แล้วตอนที่มาทานตอนที่ยังไม่มีน้ำท่วมกับตอนที่มีน้ำท่วมเนี่ย บรรยากาศมันเปลี่ยนไหมคะหรือว่ารู้สึกว่า
เปลี่ยน มันมีปลาขึ้นมาแปลกดี
มันดีขึ้น มัน แปลกดีไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน <laughs> และอันนี้ตามมาจากเขาเรียกว่ามีไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งเนาะที่ว่ามีน้ำท่วมเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างที่ว่าเอ้ยมันมีน้ำท่วมเราจะต้องแบบ
ใช่ใช่
เราต้องมากินในสถานการณ์แบบเนี้ย นี่ค่ะ
อยากมาลองอยากมาดูปลาด้วย
หรือว่าเรา ดูปลาด้วยคือเรามากินเตี๋ยวหรือเรามาเลี้ยงปลา ส่วนใหญ่ <laughs> ทั้งสองอย่างใช่ไหมคะทั้งสองอย่างแล้วเรื่องอาหารล่ะคะเป็นยังไงบ้างไหนช่วยอธิบายหน่อยว่าพอเรากินมาเนาะเราก็เลยอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
ของเขาอร่อยอยู่
อร่อยอยู่แล้ว
ใช่ ได้เสริมบรรยากาศมาด้วยก็
เนาะ
เป็นแบบ
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ปลื้ม <laughs> ปลื้มแต่ว่าไม่พอเท่านั้นค่ะนักข่าวเองทีมนักข่าวเองทีมช่างภาพเองก็ สั่งมากินเหมือนกันนะคะสั่งมาทานเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราจะพามาชมบรรยากาศกันก่อนนะคะพามาชมบรรยากาศกันก่อนเนาะ ชื่อร้านอะไรคะจริงๆจริงๆไม่ได้มีชื่อร้านขนาดนั้นแต่ว่าพิมพ์มาว่าป้าจิตก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะป้าจิตก๋วยเตี๋ยวไก่ใต้สะพานวัดบางพระก็ได้ค่ะขึ้นเหมือนกันเนาะขึ้นเหมือนกัน นี่เลยค่ะช่างภาพเป็นไงบ้างคะหิวหรือยังเอ่ย
มาร้อนอยากกินละ
อยากกินละ เริ่มมีความอยากกินเป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งของร้านนี้นะคะ นี่เลยอ่ะบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูสักนิดนึงว่าชามอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นเหมือนกันหมดเส้นเล็กต้มยำเนาะ จะบอกว่าบรรยากาศก็น่าทานบรรยากาศก็ดีอาหารก็น่าทานนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับลูกเพจท่านไหนนะคะที่อยากจะลองมานะคะช่วงนี้มันเป็นไวรัลอยู่เนาะเพราะว่าน้ำมันท่วมนะคะแต่จะเรียกว่าน้ำท่วมไหมก็ไม่เชิงเพราะว่ามันกลายเป็น signature ของร้านไปแล้วนะคะก็สามารถตามมาทานได้ที่นี่วัดบางพระนะคะที่จังหวัดนครปฐมเนาะก็สำหรับเพจอีจันเองก็เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แล้วก็ลองไปทานดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ